นันโทอันว่าพระนันทะอาหะตรงนี้นะครับกราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสเจท่าว่าภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโคเป็นผู้ทรงรับรองเมปะติลาภายะเพื่ออันยังข้าพระองค์ให้ได้เฉพาะอัจฉราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจนังห้ากกุตะปาทานังผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบโหติขึ้นมานะครับโหติย่อมเป็นไสพันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพันเตผู้เจริญภควาตัวนี้เป็นอารัปปนะนะครับพันเตตัวนี้ก็ต้องขยายภควาตัวนี้อาหังตัดบทเป็นอภิรมิตสามิบวกอาหังครับอาหังนั้นว่าข้าพระองค์อภิรมิตสามิจักยินดียิ่งพรหมจริเยในพรหมจรรย์อิติดังนี้อะตะโขครั้งนั้นแลภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าขยตวาทรงพาเอาแล้วนันทังซึ่งนันทะอายตมันตังผู้มีอายุอันตริโตหายไปแล้วตัถะฐาเนในที่นั้นปาตุระโหสิได้มีปรากฏแล้วเจตวเนเอวะในพระเชตวันนั่นเทียวภิกขุอ่านว่าภิกษุทั้งหลายอัสโสสุงโขได้ฟังแล้วแลอิติว่ากิระได้ยินว่านันโทนว่านันทะอายสมาผู้มีอายุพาตาผู้เป็นพระพาดาภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาตุฉาปุตโตผู้เป็นพระโอรสของพระนานางจรติย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์เหตุเพราะเหตุอัจฉรานังแห่งนางอัปสรทั้งหลายกิระได้ยินว่าภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโค เป็นผู้ทรงรับรองอัสสะนันทสะปฏิลาภายะเพื่ออันยังพระนันทะนั้นให้ได้เฉพาะอาจาราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจนังห้ากกุตะปาทานังผู้มีรอยเท้าเพียงดัง รอยเท้าแห่งนกพิราบโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อะทะโขครั้งนั้นแลภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายสายกาผู้เป็นสหายนันทัสสะของพระนันทะอายสมโตผู้มีอายุสมุทาจรันติย่อมประพฤติร้องเรียกนันทังซึ่งพระนันทะอายสมันตังผู้มีอายุพระตะกะวาเทนะจะด้วยวาทะว่าผู้กระทำซึ่งการรับจ้างด้วยอุปกีตกะวาเทนะจะด้วยวาทะว่าผู้อันพระศาสดาทรงไถ่แล้วด้วยอิติว่าอิติอยู่หน้าต่อไปนะครับตรงนี้นะครับกีระได้ยินว่านันโทอันว่าพระนันทะอายตมาผู้มีอายุตัดบทออกมานะครับพระตะโกเป็นผู้กระทำซึ่งการรับจ้างโหติย่อมเป็นกีระได้ยินว่านันโทนว่าพระนันทะอายตมาผู้มีอายุอุปกีตโก เป็นผู้อันพระศาสดาทรงไถ่แล้วโหติย่อมเป็นนันโทนว่านันทะจรติย่อมประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์เหตุเพราะเหตุอัจฉราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจนังห้ากิระได้ยินว่าภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปาติโภโคเป็นผู้รับรองอัสสะนันทสะปฏิลาภายะเพื่ออันยังพระนันทะนั้นให้ได้เฉพาะอัจฉราสตานังซึ่งร้อยแห่งนางอัปสรทั้งหลายปัญจนังห้ากกุตะปาทานังผู้มีรอยเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาตโขครั้งนั้นแลนันโทนว่าพระนันทะอายัสมาผู้มีอายุอัตติยมาโน อึดอัดอยู่หรายมาโน ละอายอยู่ชิคุชมาโนรังเกียจอยู่พระตกะวาเทนะจะ ด้วยวาทะว่าผู้กระทำซึ่งการรับจ้างด้วยอุปกีตกะวาเทนะจะด้วยวาทะว่าผู้อันพระศาสดาทรงไถ่ไว้แล้วด้วยภิกขูนางของภิกษุทั้งหลายสายกานางผู้เป็นสหายเอโกผู้เดียววูปกัตโถ หลีกออกแล้วอัปปมัตโต ผู้ไม่ประมาทแล้วอาตาปีผู้มีความเพียรเป็นเครื่องยังกิเลสให้ร้อนทั่วปะหิตัตโตผู้มีตนอันส่งไปแล้ววิหารันโตอยู่อยู่ตรงนี้มีประโยคยะที่แทรกเข้ามานะครับแล้วก็ต้องแปลก่อนกุลปุตตาอ่านว่ากุลบุตรทั้งหลายปัปพชันติย่อมบวชอนะคาริยัง ไม่มีกรรมเกื้อกูลแก่เรือนอาคารสมาจากเรือนสัมมาเอวะโดยชอบนั่นเทียวอัฏฐายะเพื่อประโยชน์ตรงนี้ตัดบทเป็นยัสสะบวกอัฏฐายะนะครับเพื่อประโยชน์ยัสสะคุณวิเศษสะแก่คุณวิเศษใดสัจจิกัตวากระทำให้แจ้งแล้วตะทานุตรังตัดบทเป็นตังบวกอนุตรังนะครับตังก็ดึงศัพท์บาลีว่าตังคุณวิเศษสังซึ่งคุณวิเศษนั้นอนุตตรังอันยอดเยี่ยมพรหมจะปริโยสานังอันมีพรหมจรรย์เป็นที่สุดลงรอบอภิญญาเพราะรู้ยิ่งสยังเองธรรมเมในธรรมอภิญญาเพราะรู้ยิ่งสยังเองณจิรัสสะเอวะต่อการไม่นาน นั่นเทียว อุปสัมปชะเข้าไปถึงพร้อมแล้ววิหาสิอยู่แล้วธรรมเมในธรรมทิฏเถเอวะอันสัตว์เห็นแล้วนั่นเทียวขึ้นนันโทมานะครับตรงนี้ นันโทอ่านว่าพระนันทะอัปพัญญาสิ ได้รู้ยิ่งแล้วอิติว่านะครับแปลงอภิเป็นอัพภะตรงนี้นะครับยาธาตุในความรู้ชาติอันว่าชาติขีนาสิ้นแล้วพรหมจริยังอันว่าพรหมจรรย์มายาอันเราขึ้นมานะครับวุสิตังอยู่จบแล้วกรณียังอันว่ากิจอันบุคคลพึงกระทำมายาอันเรากะตังกระทำแล้วอปารังกิจจังอันว่ากิจอื่นอีกนะโหติขึ้นมานะครับนะโหติย่อมไม่มีอิทธตายะเพื่อความเป็นอย่างนี้อิติดังนี้จะปณะก็แลตรงนี้นะครับนันโท อันว่าพระนันทะอายสมาผู้มีอายุอัญญตโร อรหะตังเป็นแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายหนา พระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งอโหสิได้เป็นแล้วอัญญตโรตัวนี้เราโยกคำว่าอรหาเข้ามานะครับตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นประโยครวบถอนโดยมีหุธาตุอยู่ตรงนี้เราจึงต้องแปลว่าเป็นเข้าไปแล้วก็แปลอโหสิเป็นตัวสุดท้ายว่าได้เป็นแล้วนะครับ